ทรงอิทธิพลระดับโลกค่ะสำหรับลิซ่า BLACKPINK ค่ะที่เรียกได้ว่ากลับมาฟาดไวรัลยักษ์เพียงชั่วข้ามคืนสำหรับ 2 เหตุการณ์ด้วยกัน วันนี้recap คมชัดลึกบันเทิงจะพามาไล่เรียงให้ฟังกันค่ะ มาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกเลยดีกว่าค่ะ ที่เรียกได้ว่าเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นสำหรับการโพสต์ IG Story โดยลิซ่านั้นนะคะ ได้มีการโพสต์ IG คู่กับ Labubu มาการอง ซึ่งเป็น art toy หนึ่งในคอลเลกชันจาก Pop Mart ที่นักสะสม art toy ต่างตามหา ซึ่งหลังจากที่โพสต์ภาพคู่นั้นกลายเป็นกระแสไวรัลจน art toy ชิ้นนี้มีราคาพุ่งเหยียบหลักพัน และล่าสุดเหยียบหลักหมื่น ขึ้นแท่น rare item ของนักสะสมเลยทีเดียวเหตุการณ์ครั้งที่ 2 ที่สร้างไวรัลเพียงชั่วข้ามคืนนั้นได้แก่การสร้างอิทธิพลเซ็นสัญญากับค่ายยักษ์ของอเมริกา โดยลิซ่านั้นได้เขย่าเทรนด์ไม่ใช่แค่ในอุตสาหกรรมแฟชั่น แต่ยังรวมถึงในอุตสาหกรรมการดนตรีและเพลง รวมถึงอุตสาหกรรมธุรกิจทั่วโลกอีกด้วย เมื่อลิซ่าซึ่งเป็นท่านประธานของ LLOUD บริษัทดูแลผลงานวงการบันเทิงหรือพูดง่ายๆว่าคือค่ายของลิซ่านั่นเองได้ประกาศว่าลิซ่าตกลงเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรปล่อยผลงานเพลงกับค่าย RCA Records ค่ายเพลงสำคัญในเครือของ Sony Music Entertainment จากอเมริกา ซึ่งก่อตั้งตั้งแต่เมื่อปี 1901 ก่อตั้งมา 123 ปีมาแล้ว ศิลปินที่เคยอยู่ในสังกัดได้แก่ Britney Spears Chris Brown Pink Shakira SZA Christina Miley Cyrus Justin Timberlake Taylor Swift ซึ่งบางคนก็ยังคงอยู่ในสังกัด โดยหลังจากการเซ็นสัญญาในครั้งนี้นั้น ทางด้านของท่านประธาน RCA Records ยังได้กล่าวถึงลิซ่าว่า การเป็นหุ้นส่วนร่วมกับลิซ่านั้น ถือว่าลิซ่านั้นเป็นคนที่มีความสามารถหลายมิติ เป็นพลังระดับโลกที่ไม่อาจปฏิเสธได้ รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ต้อนรับลิซ่าเข้าสู่ครอบครัวของ RCA Records อย่างไรก็ตามนะคะ การเซ็นสัญญาในครั้งนี้ลิขสิทธิ์เพลงยังคงเป็นของลิซ่า BLACKPINK รวมถึงมูลค่าการเซ็นสัญญามีการรายงานข่าวมาว่าสูงถึง 2,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือ 2 เหตุการณ์ยักษ์ที่ลิซ่า BLACKPINK นะคะ สร้างปรากฏการณ์เพียงชั่วข้ามคืนในไม่กี่วันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนี้recap คมชัดลึกบันเทิงจะพามาไล่เรียงอะไร อย่าลืมติดตามกันค่ะ